สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ กสิพาเขาโคกเขาป่าเด้อค่ะเด้อ บ่มีไผเรียกร้องแต่ใจเรียกร้องหมู่บ้านฝนตกบ่แม่นว่าเฮ็ดสิออกเด้อค่ะเด้อมาหาอันหนึ่งอันนอเพราะว่าสาวเจ้ยได้เบิ่งคลิปช่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นหาแล้วเอาไปเฮ็ดกิน หยอดอีเขืองค่ะพี่น้องไปเฮ็ดแกงคือหยอดใหม่คือหยอดหวายคือนอโจดเพิ่นว่า นี่แหละสาวเจ้ยปรากฏเห็นหลาย เคยกินแต่จิ้มปลาแดกบ้องหรือว่าจิ้ม บักพริกบัก ปนบักหยังบางหนึ่งผ่านมาพ่อยายสองยายเพิ่นนะ ยายสิไปใส่สาวเจ้ยวะเพิ่นสี่ใส่เพิ่นจำได้เคยหาเห็ดแล้วพอกัน เพิ่นก็เลยถามสาวเจ้ยสิไปใส่ลาลาเพิ่นนะสิไปหาหยอดดีเขืองแน่แม่ก็สิไปหาหยอดดีเขืองคือกันเพิ่นว่าย่าเบิดเด้อเพิ่นนะหุ่นกำลังค้อนกระตามาน้ำกลนไปน้อยไปน้อยอยู่ มาบ้านน้องบัว ไปเบิ่งค่ะพี่น้องบางท่านบางคนอาจสิยังบ่ทันหูเนาะยอดอีเขืองจังใดแต่ว่าจักสิหมานบ่บุไปเบิ่งก่อน พอแล้วค่ะต้นหนึ่งต้นแรกพี่น้องแต่บ่ทันเห็นยอดบ่ทันเห็นนี่ ต้นนี้เขืองคล้ายๆต้นก้อยแหละเป็นหนาม แต่บ่ทันปลงยอดสำหรับคลิปนี้ยังบ่ทันมีคุณยายคุณตานะคะ เพราะว่ายาย ต่อจากคลิปรีวิวสวนใหญ่ๆแล้วยายก็ยังไปเสียหลานไปให้กำลังใจหลานชายไปเกณฑ์ทหารอยู่ เขาเจอกับปีกโตมาส่วนตาทองไปขึ้นมั่นให้ญาติพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทั้งในและต่างประเทศ
พวกพืชออกนะ
<laughs> บ่ได้เข้าโคกโดนพี่น้อง
พวกพืชออกนะ
สวัสดี FC ทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผม เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง ฝนตกแล้วเข้าโคกมานี่
ชุ่ม
ถือกินของใบไม้ถือกินของยอดไม้เราอากาศเป็นเย็นๆสดชื่นดีพี่น้อง
เย็นหูดังดิ
แม่นครับเย็นหูดังชุ่มชื่นปอดดี
เอ้ยนี่สิพามาเบิ่งผักหวาน
อิหยัง
มา มา
ใครผักหวาน
ตัดก่อนมันสิยาวโพด
ใส่ผักหวาน
นี่ผักหวาน
เอาไปแกงตัวอยู่ไหม
สมมุติสันนิษฐานเอา
เออไปแกงเอาไปแกง บ่มีหรอกครับผักหวานป่าอยู่โคกแถวนี้ครับ
บ่มี
บ่มีครับ
อยู่ทางพุ่นมันมีอยู่
พออีกแล้วครับเครือหนึ่ง
แต่บ่ทันมันมีเนี่ย
แต่ว่าท่านได้มีนออยู่พี่น้อง
ท่านมีหน่อแต่ทางเขาคือมีหน่อ
ทางเพิ่นฝนตกก่อนเด้
เนาะ
ฝนตกเพิ่นตั้งแต่รอบแรกพุ่นเนาะ ทางเฮาหัวตะตกหมู่บ้านนี่แหม น้ำท่านได้ซึมพ่นอยู่ไหมพี่น้อง
เสียดายนี่เสียดายถือปวก
อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดเฮ็ดปวก
เก็บเฮ็ดปวกไผ่
ปลานี่เฮ็ดปวกไฟเด้พี่น้อง พ่อตะเครือพี่น้อง
โอ้แต่อันนี้ หลายอยู่
นอบ่ทันอีก
ต้านเสียนี่บัดพ่อ
บ่ทันมีนอ
บ่ทัน
ดินมันเพิ่งซุ่ม
แม่น
ฝนตกมือเดียวเอง
โอ้ ถ้าสิพาไปเลาะเห็ดมันก็จะมา
ก็สิ
เลาะเห็ดขมเบิ่ง
ไปจังซี่ล่ะพี่น้องมันบ่มีอีหลีกับพุ่นล่ะครับเลาะมือเห็ดขมไปพี่น้อง
ลอง
ไหนๆก็ได้มาโคกแล้วชมวิวทิวทัศน์ไปครับได้ยินเสียงจักกะจอกจักกะจันเสียงนกเสียงกาฮ้อง แค่นี้ก็มีความสุขแล้วพี่น้อง โอ้ย
เอาใบมันเอา นี่ มันก็สิสุ่มๆมันแก่แล้ว
แก่แล้วเนี่ย
ยอดมันก็เอาไปแจว
ก็สิเป็นตั้งแต่ฝนตกรอบแรกพุ่นแหล้วนี่
บ่ทัน
นี่แหละพี่น้อง
อีเขือง เขือง
อีเขืองพะนะ ผมก็บ่เคยกินหรอกพี่น้อง
เขือง
เธอย่างไปไส ย่างไปไส
ไปหาเห็ดมาเด้อ
เธอย่างกายนะ
ไหน ใกล้หยัง
กายเห็ดนะ
อีหลีนะ แม่นบ่
แม่นเหรอเนาะ
อีหลีนะ อุ้ย
นี่ครับพี่น้อง
มาเด้อขวน
เมียจือ
เจ้าคือเห็นหู
มึงไต่ดอกกันน่ะ เห็ดขม
เห็ดขม
เพื่อ
โอ้ย มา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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลายบ่
บ่ฮู้ว่าหลายหรือบ่หลายแต่เห็นแล้วดอกหนึ่งเจินเถินหรือสองดอกดอกมาเบิ่งเดี๋ยวเอามาถือกล้อง
เฮ้ยฮะสองดอกเฮ้ยมันคือลมเถอะเดี๋ยว
ติล่ะ
ถามมาเร็วเฮือ
เห็ดผึ้งขม
นี่บ่ได้ยอดอีเขืองหาเห็ดแล้วครับวันนี้พี่น้อง เห็ดเพิงขมครับ หรือเห็ดยูคา
หรือเห็ดกระถินนรงค์ ดอก
เอิ้นในหลายซื้อหลายแบบพี่น้อง
สองแบบ
พี่อีกดอกหนึ่ง
ไหนคือบ่เห็นว่ะ
นี่
น่าอุ้ยอีหลีตัวละ
นี่
บ่เห็นหู มัน ดอกกำลังงามๆ
เอาลุ้นกันครับว่าสิหมานว่าพี่น้อง เฮ้ยมา เห็นแล้วครับ เป็นพืชเลยเฮ้ยโอ้ยมีแต่ดอกงามๆเห็นบ่เธอเห็นบ่
อุ้ยจะปาก เห็น
เห็นบ่เห็นบ่
เหละ
เห็นบ่เห็นบ่
อุ้ยพี่น้อง
เอา
พี่น้องจ้า
เอา
อุ้ย
เอาดอกนี่ก่อนพี่น้อง
อุ้ย
นี่เต็ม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 
ขอให้ได้จักเก่งหนึ่งเด้อ
เอา
พี่
เอางัดขึ้นมาให้พี่น้องเบิ้ง
นี่
นี่ สวยๆงามๆกันเลย ขาอวบๆใหญ่ๆนี่ครับพี่น้อง
อุ้ยดอกหน่อยก็มีแม่
นะ ไม่ว่าให้พี่น้องมึงชัดๆชัด
ไม่ได้เอาเห็ดมาปักนะคะเพราะไม่รู้จะเอาเห็ดจากไหนมาปัก
ๆโอ้ โหขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
พี่ เป็นเสือก็มี
ตื่นเต้นเอา เออ โอ
ก็ว่าเลี้ยว้ บ่แม่นว่า
มาแบบเดาๆดินี่พี่น้องตอนแรกตั้งใจว่าสิมาเอายอดอีเขืองโดยเฉพาะ
แม่น
มันนี่ยอดมันบ่ปงแล้วมันนี่พี่น้องก็เลยนี่แหละครับ
หาเห็ด
หาเห็ด
นะเบิ่งเบิ่งเรื่อยๆ
ไป
ผู้ออกหลายหลาย ผู้กับผู้ มันเห็ดสวยใหม่
พออีกแล้วครับพี่น้อง อุ้ยเปิดเอางาไม้ออกดีๆกันนะฮัน
เปิดหา โอ้ยขันเป็นไงนะมึง
ปาด
จงบ่ได้ มึง 1 2 3 4 5 5 ดอก ขันแม่นอันนี้เนาะ โอ้ขันแม่นใหญ่
นี่ครับ ถัดกันมา อีกหนึ่งคืบ
นี่อุ้ย
โอ้ยเอามือมาบังเห็ดไหล
เดี๋ยว
เห็ดดีงามกว่ามือ
เออ นั่นเนาะ โอ้ยเอากะสนะ
เป็นปุ่มเป็นกอเป็นปุ่มเป็นพ่วงอยู่พี่น้อง เฮ้ย
พูดนะ ให้หมานเถาะ
มันหมานเด้
กันได้บ่ายไรตองแล้วก็ต้อง
อ
นี่แหละกำลังเป็นยา
นี่ครับ <laughs> ปล่อยอีกแล้วพี่น้อง
งามเลยค่ะงาม ตุมุติมิ
เอา โอ้ย
ปาก
บ่มีคนครับ
หมาที่นั่งอยู่นี่
มาเฮ้ยมา นี่ละ เอาอยู่มินๆนี่ละครับ
ว้าว พี่น้อง งามมือบังก่อนหน้ามือเหี่ยวบังก่อนเด้อ
มือมาบายเห็ดเห็ดงำมัด มืองำเห็ดนะพี่น้องเคยเห็นบ่
เออนี่แหละ
รัวๆเลยครับรัวๆเลย
เกือบย่าง
รัวๆเลยพี่น้อง
เตะเนาะ
จังหวะนี้ เอา
ว้าว โอ้ยโชคของอีเจยก็อาวีด
บ่คิดบ่ฝันดอกบ่ได้ตั้งใจซ้ำเอามันหมานครับ เฮ้ยมา มันเถ่ายังดอกนี่ มามึงกันนะ
บ่เถาบ่เถา
นี่ไหม
บ่ เถาอุ้ยเห็นดอกหน่อยหลายอยู่
กินได้ครับ
กินได้อยู่เดียว
กินได้กินได้
ผู้ใดละเตะนี่
บ่แม่นผมแท้ๆดมมึง แม่นห้อยรองเท้าผมบ่
บ่
แม่นห้อยถุงเท้าผมบ่
โผล่อีกแล้ว
พออีกแล้วครับ
เขาจะว่าสองคนผัวเมียพี่บ่าฝนตกเลยมันข่อนกระตาไปหาเห็ดเลยค่ะ
ฝนตกเมื่อวานนี่เด้พี่น้อง <laughs> ฝนตกเมื่อวานตอนบ่ายซ้ำ
บ่แม่น
ผู้ใดเห็นก็สิว่าพี่บ้าล่ะ
ก็มันมีน้ำ
บ้าก็บ้าซั่นล่ะมันได้เห็ดพี่น้อง
เก่า
นี่แหละครับเขาก็หาอยู่นี่ครับหม่องริมฟังนี่ ริมฟังริมคลอง คลองนี่ล้อม อ้อมโคกเลยเด้อพี่น้อง เขาก็หาเอานี่แหละครับไต่ต้นยูคาไต่ต้นกฐินนรงค์นี่แหละครับ เจออีกแล้วครับ
มันออกน้ำหนา
ไถ โอ้ยขาไหม
โอ้ นี่
ถึงจะดอกหน่อยแต่ขาซ้ำโอ่งแดงหมดเด้อพี่น้อง
พูดแล้ว ออกไป
อีหลีว่าซ้ำโอ่งแดงว่าดอกมันก็สิซ้ำฝาโอ่งมันบ่ล่ะแต่ว่าขานี่เฮ็ดอุปุ
งามเนาะ
โอ้ยดอกกำลังใหญ่ ดอกกำลังใหญ่พี่น้อง คือสิปล่อยผ่านบ่ได้ดอกได้งัดแล้ว
บ่ได้แล้ว ถ้ามาถึงจุดนี้แล้ว
มาเฮ้ยมา ดอกบักใจเลย <laughs>
เฒ่าบ่ละเฮ้ย
เอา บ่รู้ บ่แน่ใจ
บ่ทันเฒ่า บ่ทันเฒ่าปานใด
เอาได้คือเก่าครับ
ได้ความขม
พออีกแล้วครับ
โอ้ยผัวข่อย
จือบ่มันเนี่ย นี่งาม เกิดทั่วทีทั่วแดน อันนี้เป็นเถียงเก่านะครับเด้อ เพิ่นเฮ็ดไว้ก็สิเป็นศาลาเก่านั่นแหละ
เถียงเก่า
มันพังแล้ว พี่ครับอีกสองดอกผมพอไว้พี่น้องไปเบิ่ง นี่ครับ ที่พอไว้ ก้อย
แกง
มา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  นี่ สองดอกครับ
นี่ดอกหน่อยนั่น
ฮะ เอาเลยเอาเลย นี่ พี่ครับอีกดอกหนึ่ง น่าจะบ่ได้ปล่อยพันธุ์ครับ
ผ่านแล้วโอ้
อุ้ยขาแม่ มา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  นี่งามคัก บ่มีคนมาเลย อย่าปากแห้งนะพี่น้อง เพิ่นสิมาญาติ
บ่มีคนมาแมวมาตินี่
เอา โอ้ยสามดอกพุ่นที
สามดอกว่ะโอ้
เฮ้อ
ยเบิ่ง
สวยๆ งามๆกันเลย แจ่มครับวันนี้แจ่มมาก มาเฮ้ยมานี่ มาเบิงอันนี้
นี่นะ
ครับ
นี่หน่วยอย่าง
พอก
พอกไงเลย
เอานี่เอาเห็ดนี่ไม่ไปสนใจไรหน่อยพอก เอาเห็ดก่อนเอาเห็ดก่อน นี่ งามๆเลยครับ เกิดโดนหน่อยดินี่ สวย ประทับใจแห้ง ไม่หนังอีก พอแล้วนะ ผมหาแล้วที่ว่างั้น
นี่ดิ
นะ
สีมันคือใบใหม่
โอ้ย
มาเบิ่ง
ผู้ใดสิไปเห็นเนาะ
แต่เจ้าเห็นข่อยบ่เห็นบ่นี่
สีทะเมนคือกันครับ นั่นพี่น้อง โอ้ย ผู้หนึ่งหางตาบ่ดีอยู่
ดีข่อยอยู่บัดแน่
มาเฮ้ย นี่ ขาเงาๆเลย
โอ้ยงามๆเลย
งามงามงาม
มันพี่น้อง โหถูกใจ ถูกใจสิ่งนี้ ได้เกินพอแกงเลย แม่นบ่
แมนครับแมนแมนแมน
เห็ดหอย เห็ด
เฮ็ดแล้วเนาะ เสียสายตาคนแล้วนะ
โอ้เห็ดอันนี้ออก จริงเห็นสองดอกล่ะ เห็ดขี้ตะโลย กินได้ หวาน หยังนะ
เฮ้ย
ไหอุ้ยอีหลี
เอาอิหยังเฮ็ดตาวะ
บอกว่า เห็นจากดอกพี่เขาเห็นดอกงาม
ใส่ผมเห็นหมดแล้วผมเห็นหมดแล้ว
พี่ สามดอก
ฮะ
สามดอก
นั่นล่ะผมเห็นหมดแล้วผมเห็นก้อนเธอพุ่น
ขอน เจ้าของเห็นดอกเดียว
นะ เดี๋ยวมองมุมไหมพี่น้อง เอา ก้มเอาคือเก่าแล้วพี่น้อง
ใหญ่ๆกระทู้ให้ไปหวานแห อุ้ย
นี่
เบิ่งทีละอีโพ
ดอกนี่ดอกใหญ่เลย
บ่แม่นขี้หลายขี้ลีเด้อ พี่ ปูด
นี่ เป็นจังได
เป็นจังสี่แหละ ถูกใจสิ่งนี้
ริมน้ำคือเก่าแล้วพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่ง เดียวก้มเอา มุดเอา
แน่นอีตึงอยู่
<laughs> เกือบเตะแล้วบ่เห็นเนาะ
ใบใหม่ ว่าแต่เห็ดเบิ่งเบิ่งอยู่ดอกเบิ่ง
โอ้ยดอกนี่งามแห้งพี่น้อง
งามงามงาม
นี่
อุ้ยนี่
ดอกนี่ก็งาม
เห็ด
เอาอันเห็นเห็ด
คือบักหอยเลยเนาะ
ยังวะมึงเจอ
อุ้ยหมดตะหน่อยได้นั่น
ฮะ
หมด
ว้ายเอาออกเด้อปวด หมดลิ้น นี่
อุ้ย
ต้องป้องกันเด้อครับเด้อใส่ถุงมือนำ เก็บเห็ดนี่ ไม่หนัง
เตะจนเห็ดผิวเหยียบจนเตะเพิ่น
ผู้ใดเหยียบ
เจ้า
บ่แม่นผมนะ
ของ
มึงสังเกตน้ำหนัก
โอ้ย
ผมเป็นคนผมเป็น
ขันเป้ เป้ป้านนี่ สร้าง
นะ
เออ
แสดงว่าสร้างเหยียบดี แม่นหยัง เห็ดเผิงขาว โอ้ย เห็ดเผิงขาว อุ้ย เห็ดไข่
เห็ดข้าวแป้ง
นะ
ข้าวแป้งไง
เห็ดดิน อู้ย ผุ่นไข่มันเฮ้ย
ไข่
เธอเห็นไข่มันบ่
นี่อยู่ข้างหลัง ไม่ใช่
นั่น ไข่มัน
เออ โอ้ย เบิ่ง
อุ้ย จังได๋จังเกิด
ไข่ให้แน่ อุ้ย บีพอเอ้ย บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ กินไม่เคยเหลือ
เห็ดดิน เห็ดข้าวแป้งพี่น้อง
เบิ่ง อุ้ย สองดอก
เอา มันเจอว่ามันเนี่ย
โอ้ย
พี่ไข่มันพี่น้องกำลังขึ้น นี่ ไข่มันพี่น้อง เกิดเป็นหมู่คือกันล่ะครับ ขึ้นแล้วพี่น้อง นี่ ซ้ำลงมาอีกแล้วแม่ฝน ให้เห็ดออกหลายๆ
ต้นนี้หยังนี่
บ่รู้ครับ
ส่ำนี้แล้วค่ะพี่น้อง จบคลิปมาหาเห็ดไว้เพียงส่ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ได้ยินบ่ ยับเข้ามาใกล้ๆ หนังหนาข่อยอีกแน่ นี่ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นหน้ามันโดยตรง บ่แม่นหน้าเห็ด แต่ก็พอได้แกงอยู่เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่
เห็นอยู่ครับ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ <laughs> เมื่อยแล้ว หิวข้าว
ไปแล้วครับพี่น้อง หิวข้าวแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม ลาไปก่อนครับ โชคดีบ่มีหนี้ สวัสดีครับ